7 โมงเช้าหิมะลงอีกแล้ว 7 โมงเช้าวันนี้นะ อย่างสวยงามเลย โอ้ย ชะนีตกเดือน 5 April วันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2564 อากาศเปลี่ยนแปลง โลกตะวันตก ยุโรป ดูดิ แปลกกว่าปีที่แล้ว